ครับ สวัสดีครับ sale ตั้มมาหารถยนต์ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับผมเป็นตัว Isuzu d-max นะครับผม หนึ่งจุดเก้า เป็นติดตู้เป็น cargo box ให้สูงๆนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์หมดสัญญาเช่าจากบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลครับผม คันนี้ปี สองพันสิบเก้า บริษัทเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์สวย คันนี้เรียกมาอยู่ที่ สามแสนถ้วน แต่รถสวยนะครับ คุณลูกค้ารถสวยนะครับผมเอาไว้ใช้งานในเชิงพาณิชย์ ขนของคุณลูกค้าครับ น่าใช้มากเลยตัวนี้นะครับ สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผมเดี๋ยว sale ตั้มส่งรูปรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับผม เลขไมล์สามแสนถ้วน แต่รถยนต์เข้า maintenance ตลอดนะครับผมคุณลูกค้าหายห่วงได้เลยตัวนี้นะครับผมคุณลูกค้า ก็ภายในก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับผมเดี๋ยวก่อนปล่อย sale ตั้มดูแลเรื่องความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณลูกค้า หารถไว้ใช้งานคุณลูกค้าครับทำเป็นตู้ cargo box ให้อย่างดีเลยนะครับผมคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปต่อตู้เพิ่มครับผมเอาไปวิ่งงานได้เลย เดี๋ยว sale ตั้มพาดูข้างในนะครับ นี่ข้างในจะเป็นตู้กว้างๆให้เลยคุณลูกค้า ใส่ของได้จุกๆแน่นอนคุณลูกค้าครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าครับ เอาไว้ขนของในเชิงพาณิชย์นะครับผมคุณลูกค้า ราคาย่อมเยาคุณลูกค้าครับ กับรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้าครับ ซื้อสดไม่มีเก็บแวตนะครับนี่รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคุณลูกค้าจดธันวา หกสอง ครับผมคุณลูกค้าครับรอบแรกรอบเดียวอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผมสนใจก็ทักทาย add ไลน์ sale ตั้มนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ